ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ช่วงพักบทที่2เกมบนท้องฟ้า นี่คือบันทึกของสงครามเกมสวรรค์ที่กินเวลานานเดิมพันบนอำนาจของพื้นดินจอมมารและฮีโร่ต้องเผชิญหน้ากันอย่างไรก็ตามสำหรับเวอร์กินมังกรเปลวเพลิงเกมดังกล่าวจะไร้รสชาติด้วยการขาดความตื่นเต้นของเธอ ไม่สำคัญว่าฝ่ายใดจะชนะไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมอะไรมากมายในภาพเพียงแค่ใช้การต่อสู้เพื่อตัดสินผู้ชนะที่เธอนึกไว้ เมื่อพูดและทำเสร็จแล้วก็มีการทะเลาะกันโดยตรงอยู่หลายครั้งระหว่างกีและลูโดล่าที่ยังไม่บรรลุผลดังนั้นในช่วงเริ่มต้นของเกมนี้กฎข้อเดียวก็คือไม่มีการจับคู่โดยตรงและเมื่อเวอร์กินกังวลเธอก็จะอารมณ์เสียมากขึ้นเดิมทีพูดจากใจจริงเธอคิดว่าการดวลนี้เป็นฝ่ายเสียเปรียบเบี้ยที่กีใช้ได้เพียงแค่คนเดียวก็สามารถล้มลูโดล่าได้ก็คือเวลซาโดหรือเวลซาร์ในทางกลับกันการคิดหาวิธีการกำจัดเวลซาโดก็หมายถึงชัยชนะเช่นเดียวกันกับกี มากพอที่จะทำลายบุคลิกของกีไม่มีใครอื่นนอกจากเวอร์กินแต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้นเวอร์กินกลับคิดว่า มันเป็นการยากที่จะเอาชนะกี ความจริงที่ว่าเวลซาโดมีอยู่เพื่อกำจัดลูโดล่าในขณะที่ไม่สามารถแข่งขันกับกีได้นั่นคือเหตุผลที่เวลซาโดมองว่าเกมนี้เป็นข้อเสียเปรียบ อันนี้จาสิ่งที่เจ็บใจที่สุดก็คือนี่เป็นความจริง เวอร์กินผู้เกลียดการใช้กลอุบายนั้นแย่มากสำหรับการกระทำที่พิถีพิถันเช่นนี้ซึ่งต้องใช้เวลาหลายศตวรรษในการเตรียมตัวดังนั้นเธอจึงทิ้งทุกอย่างเอาไว้ที่ลูโดล่าตัวเขาเองแม้ว่าจะเป็นกรณีนี้หากลูโดล่ากระหายชัยชนะเวอร์กินก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากเขาตั้งใจจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตนเองทันทีที่ถามถึงเธอต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้ได้และคว้าชัยชนะจากเวลซาโดมาได้กีก็เป็นจอมมารอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยและเวลซาโดก็เป็นพี่สาวของเธอมังกรน้ำแข็งขาวก็ไม่พอใจในตัวเวอร์กินมากเช่นกันเธอเป็นคู่ต่อสู้เหมือนศัตรูโดยธรรมชาติและเป็นการยากมากที่จะเอาชนะแบบตัวต่อตัวถ้าเวลซาโดหรือเวลซาต่อสู้กับเวอร์กินมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีไม่เช่นนั้นเวอร์กินจะถูกบังคับให้กลับไปยังบ้านเกิด ไม่มันไม่ใช่การคาดเดาในแง่ดีด้วยซ้ำ คุณลักษณะของเวอร์กินก็คือความร้อนในทางตรงกันข้ามคุณลักษณะของเวลซาโดหรือเวลซาร์ก็คือน้ำแข็งกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การเร่งและการชะลอตัวตรงกันข้ามกัน ถ้าทั้งสองฝ่ายทุ่มเทสุดตัวจริงๆ มันก็จะจบลงแบบแย่ๆ ทั้งสองฝ่ายจะไม่รอดและทั้งสองฝ่ายก็จะพ่ายแพ้ นั่นก็คือโอกาสที่ทั้งสองจะถูกกำจัดพร้อมกันนั้นสูงมาก ในกรณีนั้นทั้งสองคนจะกลับชาติมาเกิดใหม่ด้วยกัน แต่ตัวตนในปัจจุบันนั้นจะหายไป ต่อให้ความทรงจำนั้นจะสืบทอดมาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง เวอร์กินเคยประสบแจ้งกับสิ่งนี้ ไม่สำคัญว่าตัวเธอจะหายไป แต่เธอไม่ต้องการที่จะให้ความรักที่มีต่อลูเรล่าพังทลายลง เสน่หาที่ไม่มีนัยสำคัญเช่นความรัก แต่ยังหมกมุ่นอยู่กับมัน เวอร์กินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะตนเอง หลักฐานของชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่เรียกว่า ทั้งตัวเธอและลูเรล่าจะต้องปลอดภัย นั่นเป็นเหตุผลที่จำเป็นต้องมีการรับประกัน แต่ประกันนี้ถูกกำจัด และทำลายลงอย่างรุนแรง และเวอร์กินก็คิดอีกว่าไอเด็กนั่นมันน่าเจ็บใจจริงๆ โชคดีเหมือนกันที่ปลดผนึกออกมาได้แล้ว แต่ทำไมเด็กคนนั้นถึงไม่แม้แต่จะอาละวาดล่ะ แต่ทำไมเด็กนั่นไม่แม้แต่จะมาทักทายล่ะ เวอร์กินก็คิดอย่างนั้นโดยไม่รู้ตัวว่าเขากลัวตนเอง เวอร์กินไม่พอใจกับสิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัย เวโรล่าหากเป็นเวโรล่าที่เวอร์กินรู้จักดี เขาจะต้องอาละวาดไปทั่วโลกเหมือนเมื่อนานมาแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ และใกล้ชิดกับจอมมารตนใหม่มาก เมื่อได้ยินว่าเขาเข้าร่วมงานเลี้ยงของจอมมารก็ทำให้เธอสงสัยว่าเขาสมองหักเพราะว่าถูกผนึกหรือเปล่า ถึงกระนั้นหากเวเดล่าเป็นผู้พิธีกรรมที่กระตือรือร้น การเผชิญหน้ากับกองทัพนับล้าน เธอไม่คิดว่าเวเดล่าจะนิ่งเงียบ ดังนั้นเธอจึงสรุปได้ว่าเวเดล่าอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแน่นอน ซึ่งกลับกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน เขายังคงซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของเขาวงกตและไม่แสดงตัว นี่มันเกินกว่าความคาดหมายของเวลกิน แล้วต่อมาเวลกินก็คิดอีกว่าเดิมทีเด็กคนนี้ก็ควรจะเป็นสไตล์ของฉัน แต่ทำไมคราวนี้ไม่มาล่ะ เช่นเดียวกันกับการสำรวจครั้งล่าสุด เวเดล่าก็รู้สึกรังเกียจที่อาณาเขตของตนถูกละเมิด แต่ไปที่มีผู้บุกรุกเข้าไปในป่าใหญ่ของจูล่า เธอก็คิดว่าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเวเดล่าได้ และนั่นก็คือสิ่งที่ลูเรล่าคาดหวังเอาไว้ สิ่งสำคัญสำหรับลูเรล่าไม่ใช่กองทหารชั้นยอดแต่เป็นบุคคลที่ก้าวข้ามขีดจำกัด ยังมีผู้ที่รอดชีวิตอยู่หลายคนที่จะสำเร็จการวิวัฒนาการครั้งล่าสุดล้อมรอบไปด้วยความแค้น ความกลัว และความสิ้นหวังโดยไม่สูญเสียความหวังท่ามกลางสถานการณ์ที่จำกัดเช่นนี้ เท่านั้นที่จะสามารถทำลายโซ่ตรวนของมนุษย์ และไปถึงอาณาจักรที่สูงสุดได้ แม้ว่ากองทัพนับล้านจะถูกกำจัดออกไปตามความหมายที่แท้จริงของคำ และการปลุกพลังเพียงไม่กี่ครั้งก็เพียงพอที่จะทำให้มันคุ้มค่า นี่เป็นความคิดของลูลาล่าและเวอร์กินเองก็เห็นด้วย นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยพลังที่จะทำให้หัวหน้ากองทัพเข้าใจผิด โดยที่หน่วยข่าวกรองไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม เท่าที่เกี่ยวข้องกับเวอร์กิน หัวหน้ากองทัพก็มีความมั่นใจอย่างสนุกสนาน ไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่การดำเนินการนี้จะดำเนินไปอย่างราบรื่น มันอาจจะพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำกองทัพที่ได้รับการเสริมแกร่งกำลังด้วยวิทยาศาสตร์เท่านั้น จะไม่มีทางเอาชนะเวอร์ล่าได้ คราวนี้ก็ต้องมีคนตายเช่นกัน อย่างไรก็ตาม มันผูกติดอยู่กับความคาดหวังอย่างใกล้ชิด แล้วต่อมาเวอร์กินก็คิดในใจอีกว่า เฮ้เฮ้มันจะมีสักกี่คนที่รอดมาได้ และปลุกพลังได้สำเร็จในครั้งนี้ และยังมีตัวละครที่สามารถเป็นผู้รับ พลังแห่งอำนาจของลูราล่าได้ มากเท่าไหร่อัตราการชนะก็จะสูงขึ้นเท่านั้น ตั้งตารอคอยจริงๆ เวอร์กินผู้มีความคิดไตร่ตรองเช่นนั้น พูดไม่ออกเมื่อทราบถึงผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงของการสำรวจ และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่า ไปกันหมดแล้วเหรอ ฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ นานๆทีจะได้เห็นกับตาแบบนี้ ได้โปรดอย่าล้อเล่น หากไม่มีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ความพ่ายแพ้แบบนี้มันก็คาดไม่ถึงเกินไป ในกรณีนี้ จุดประสงค์ในการรับผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็จะล้มเหลวเช่นกัน ใช่ไหม ให้นายพลสะสมประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และอย่างน้อยที่สุดก็ฝึกฝนผู้ที่แข็งแกร่งระดับ ใกล้ชิดกับอัศวินยาม การกำเนิดของผู้ลืมตาตื่นท่ามกลางพวกเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ ของการสำรวจครั้งนี้อย่างไรก็ตามไม่มีผู้รอดชีวิตเลย ไม่ดีเท่ากับที่เวลากำจัดสถานการณ์ที่ไม่สามารถแม้แต่จะพูดเรื่องนี้ได้ การประสบกับความสิ้นหวังในการติดต่อกับปลายทางของพลังที่ทรงพลังที่สุดในโลก และเอาชีวิตรอดจากมันทำให้การวิวัฒนาการของมนุษย์มีแนวโน้มมากขึ้น มีการจัดการสำรวจเพื่อจุดประสงค์นี้ และคงไร้ความหมาย หากไม่มีผู้รอดชีวิต แม้แต่อัศวินผู้พิทักษ์หลายคนที่เข้าปะทะกันก็ยังมองไม่เห็น นี่เทียบเท่ากับการบริโภคชิ้นส่วนที่มีค่าซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วต่อมาลูลาล่าก็พูดว่าก็แล้วแต่นี่คือคำตอบของลูลาล่าก็คงสงบเงียบเย็นเหมือนเดิม ส่วนเวอร์กินไม่พอใจกับเรื่องนี้ แต่เมื่อเธอมองเห็นดวงตาของลูลาล่าความโกรธก็ได้หายไป ในสายตาของเขาก็มีความขุ่นเคืองรุนแรงมาก ลูลาล่าและตัวเธอเองต่างก็มีความรู้สึกแบบเดียวกัน และเวอร์กินก็ตอบกลับนั่นเป็นสาเหตุที่เธอได้เปลี่ยนใจ แม้ว่าจะสูญเสียพายุหะเสมอไป แต่ก็ไม่สำคัญสำหรับเวอร์กินเลย คงจะดีที่สุดถ้าผู้ปลูกพลังสามารถบังเกิดได้ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเกิดความล้มเหลว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา มีเพียงการมีอยู่จริงที่ทำให้มันเกิดขึ้นเท่านั้น ที่ไม่มีเหตุผลที่จะเพิกเฉยต่อมันอีกต่อไป หากสามารถกวาดล้างกองทหารของจักรวรรดิได้นับล้าน เธอก็คิดว่าไม่ควรที่จะมองข้ามพลังของอีกฝ่าย ใครจะรับผิดชอบสถานการณ์นี้ จะต้องถูกเปิดเผย แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าคราวนี้เด็กคนนั้นก็ทำเหมือนกันน่ะเหรอ หลังจากที่เรียกความสงบของเธอมาได้แล้ว เธอก็ได้พูดออกไป เวอร์กินลืมหายใจไอของเวอร์เดล่าโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเวอร์เดล่าได้กวาดล้างกองทัพของอาณาจักรฟามุสไปแล้ว 20,000 คน ในเวลานั้นไม่มีข้อมูลข่าวกรองโดยละเอียดเนื่องจากว่างานข่าวกรองขาดการเข้าถึง คราวนี้มันต่างออกไป สภาพรวมมันควรอยู่ในมือ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะรายงานไปยังเวอร์กิน ซึ่งเป็นจอมพล เหตุผลที่ลูเรล่าสามารถรู้ได้ในตอนแรกก็เพราะว่าพลังของเขา ดังนั้นเวอร์กินจึงรอคำตอบของลูเรล่าด้วยความไว้วางใจอย่างยิ่ง ตามที่เวอร์กินคาดการเอาไว้ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่น้องชายที่ชอบการสร้างฉากอาละวาดได้ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยออกไป ถ้าทหารนับล้านโจมตี เธอก็คาดว่าเวอร์เรล่าจะปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแน่นอนเมื่อถึงจุดนั้น ก็คงจะสามารถสังเกตการพลังของเวอร์เรล่าได้ ตามความคิดของเธอ สิ่งนี้ควรยืนยันได้หรือไม่ว่าเวอร์เรล่าสามารถทำได้มากพอที่จะควบคุมออร่าของมังกรที่ทำให้เธอไม่สามารถมองเห็นได้ การเติบโตของเวอร์เรล่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับเวอร์กิน แม้ว่าจะเป็นน้องชายที่โง่เขลาแต่เขาก็ยังน่ารักในสายตาของเวอร์กิน มีเพียงเขาเท่านั้นที่เวอร์กินจะไม่ยอมให้เข้าร่วมข้างของกี ยังไงก็ต้องเอาเขามาเป็นพวกให้ได้ เวอร์กินก็ได้เก็บความคิดดังกล่าวเอาไว้และตั้งใจเป็นครั้งคราว การทำความเข้าใจของเวอร์เดล่านั้นเติบโตขึ้นมากเพียงใด มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเวอร์กิน อย่างไรก็ตามมันไม่ควรจะเป็น ในตอนนั้นลูเดล่าก็ได้พูดว่า นั่นไม่ได้เป็นความจริง สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ฉันไม่สามารถเข้าใจรายละเอียดของสถานการณ์ได้ ลูเดล่าก็ได้บอกกับเวอร์กินทุกอย่างที่เขารู้ เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในการต่อสู้ครั้งแรก ความล้มเหลวในการคืนกองทหารที่บุกเข้าไปในเขาวงกตและการกวาดล้างสิ่งของสุดท้ายด้วยเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ เพิ่มการลืมตาตื่นของคาริกิเลโอ และการสิ้นสุดของสงคราม และยากที่จินตนาการกว่าอิมพีเรียลการ์เดียนได้พ่ายแพ้ได้อย่างไร แต่ข้อเท็จจริงอยู่ที่นั่น ต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าโกหกใช่ไหม แต่นั่นก็เป็นความจริง สี่เสาที่เหลือของจุดเริ่มต้นทั้งหมดอยู่เคียงข้างจอมมารริมุรุหากปีศาจเหล่านั้นอาละวาดด้วยกัน น้องชายของเธอก็ไม่มีโอกาสที่จะปรากฏตัว ความสมดุลของเกมได้รับความเสียหาย ในกรณีนั้นกีก็คงจะขมขื่นอยู่เหมือนกันใช่ไหม หรือเพียงแค่สิ่งที่เขาต้องการ และต่อมาลูเดล่าก็ได้พูดว่า บางทีถ้านั่นเป็นความตั้งใจของกีฉันก็ยอมรับได้ เพียงแต่ว่าการต่อสู้ทำให้เสียเปรียบอย่างท่วมท้นลูเดล่าก็ได้กล่าวด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นใช้เวลากว่าหลายปีในการสร้างความแข็งแกร่งของสงคราม และเตรียมความพร้อมสำหรับเวลาที่ดีที่สุด อย่าใจร้อนอย่าพยายามเข้มแข็ง และต่อสู้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามก็มีร่างหนึ่งที่สามารถหลอมรวมกับพลังของคู่ต่อสู้ที่เหนือจินตนาการได้ ในเวลาไม่นาน เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ไม่มองว่าตนเองเป็นดาวรุ่งริมุรุ ตอนนี้พวกเขาตกลงกันได้เท่านั้น ขณะที่คิดเช่นนั้นเวอร์กินก็ได้แอบจุดไฟในการต่อสู้ เวอร์กินก็พูดว่าแล้วอีกอย่างสิ่งที่คุณไม่เข้าใจก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเขาวงกต น่าเสียดายที่พลังที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอที่จะทำลายพลังของลามาลีสเมื่อได้ยินคำตอบนี้เวอร์กินก็สามารถยอมรับได้ ภูตแห่งเขาวงกตลามาลีสเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขัดขืนไม่ได้ ในฐานะผู้ตัดสินเกมเธอมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอจะไม่เข้ามา และก่อกวนถูกต้องจนถึงตอนนี้ คราวนี้มันก็เต็มที่ฝั่งจอมาริมรูมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมระหว่างกี แค่ป้องกันอาณาจักรที่โจมตีป่าใหญ่จูล่า พลังของลามาลิสก็ไม่ได้สำคัญอะไรแทบจะมองข้ามไปได้เลย และเวอร์กินก็ไม่คิดว่าเธอจะสร้างผลกระทบต่อเกมได้ อย่างไรก็ตามพลังของลามาลิสการสร้างเขาวงกตมีผลกระทบต่อการแยกสติปัญญาจากภายนอกและภายใน พลังนั้นค่อนข้างหนักใจและความยากที่จะตบริมฝีปาก เกิดขึ้นในหัวใจของเวอร์กิน และเวอร์กินก็พูดออกมาว่าลามาลิสเธอคงจะสูญเสียพลังของเธอมาก พอที่จะเป็นคนกลางใช่ไหม พอดีเช่นนั้นลูลาล่าก็พูดว่าใช่แล้ว คิดว่าเธอไม่ใช่ภัยคุกคาม เธอถูกกันไว้ แต่เขาวงกตของผู้หญิงคนนั้นเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการซ่อนความลับอยู่เสมอ จนถึงตอนนี้ ฉันก็เคยมองผ่านสายตาของเบอร์นีและจีอู พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ถามว่าอยู่ดีๆเธอก็มองไม่เห็นเหรอ ลูลาล่าก็ได้พยักหน้า แล้วเขาก็พูดว่านี่เป็นกลอุบายที่ทำให้ฉันประมาทใช่ไหม มันเป็นเช่นนั้นการพูดแบบนั้นมันยากกว่าที่ใครจะคิดจริงๆ เวอร์กินก็เข้าใจดีว่าสถานการณ์นั้นลึกซึ้งเพียงใด นั่นคือไม่มีทางที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเขาวงกตในขณะนี้ โดยปกติแล้วใครก็คิดว่าเป็นเวอร์ล่าที่ทำอะไรบางอย่าง แต่เวอร์กินก็ไม่คิดอย่างนั้น แล้วต่อมาลูลาล่าก็พูดว่า ปัญหาก็คือดูเหมือนว่าจะมีคนที่มีอำนาจมากกว่านี้ อีกหลายคนที่ซ่อนตัวอยู่ในเขาวงกตแม้ว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาก็คือน้องชายของเธอ แต่เขาได้รับการฝึกฝนมาไกลแค่ไหน จากผู้มาใหม่เหล่านั้น แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าฉันไม่คิดว่าเขาจะทำตามที่บอกตราบใดที่ตัวละครของน้องชายเกี่ยวข้อง ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้หรือไม่ บางอย่างเช่น การใช้ทักษะการผูกมัดเขาคงเป็นไปไม่ได้ในความคิดของฉัน แม้ว่าจะได้ยินมาว่าเขากำลังช่วยเหลือจอมาริมรูเวอร์ล่าก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ในความเมตตาของผู้อื่น แม้แต่คำพูดของเวอร์กินหรือว่าพี่สาวอีกคนเวลซาโดหรือเวลซาร์ก็ยังเป็นการท้าทาย ดังนั้นจึงสามารถสันนิษฐานได้ว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อความแข็งแกร่ง ด้วยวิธีนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจอมาริมุนรูจะเตรียมบางสิ่งที่ทำให้เวอร์เดล่าทำตามที่เขาพูดหรือไม่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เวอร์กินก็เริ่มจินตนาการว่าจะเป็นยังไง อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่รู้ แล้วเธอก็คิดในใจอีกว่าถ้ามีของแบบนั้นจริงๆ ก็ไม่ต้องลำบากเหมือนกับเมื่อก่อน ทำไมไม่ลองไปถามจอมมารริมูรุล่ะในที่สุดเวอร์กินก็ได้เลิกคิด แล้วเวอร์กินก็พูดว่าฉันต้องถามจากปากของฉันเองเมื่อได้ยินคำพึมพำของเวอร์กินลูดาร่าก็ได้หัวเราะออกมาลูดาร่าก็พูดว่าฮ่าฮ่าใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่ได้ข้อสรุปออกมาเช่นเดียวกันกับฉันจอมมารที่ชื่อว่าริมูรุนั่นต้องทำอะไรสักอย่าง เลยไม่สามารถจ่ายพลังให้กับทั้งสองคนนั้นได้อีกต่อไป เมื่อพิจารณาถึงวิธีการที่เขาใช้ยึดเอาอาณาจักรฟามูดและความจริงที่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คงไม่ผิดหากที่จะถือว่าเวอร์ดาร่ายอมรับคำพูดของเขาในกรณีนี้เธอได้ตัดสินว่าจำเป็นต้องให้เขาตกอยู่ในฝั่งของกี
ในกรณีนี้
แล้วต่อมาลูดาร่าก็ได้พูดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเคลื่อนไหวยิ่งกลอุบายของพวกเราล้มเหลวมากเท่าไหร่กีก็จะยิ่งประมาทมากขึ้นเท่านั้นปีศาจผู้อดทนอย่างกีก็คงจะคิดว่าเราต้องรอโอกาสต่อไป แต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจนถึงตอนนี้ทั้งหมดมันเป็นการเคลื่อนไหวโดยเจตนาที่ไม่มีเสียง ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายที่จะทำในที่นี่ในลมหายใจเดียวเวอร์กินก็ได้ละทิ้งความลังเลในใจและได้ส่งเสียงเชียร์ลูราล่ามุ่งมั่นที่จะจัดการกับกีระยะเวลาของการจำศีลนั้นสิ้นสุดลงแล้วได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เวอร์กินจะย้ายเข้ามาและควบคุมเวอร์ดาร่าด้วยลมหายใจเดียวในที่โมเมนตัมนี้เพื่อเอาชนะลอร์ดอสูรที่เพิ่งจะลืมตาตื่นขึ้นมาที่ชื่อว่าริมูรุซึ่งนำไปสู่การประลองอย่างเต็มรูปแบบกับกีและต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าโอ้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเก็บชิ้นส่วนหลังจากที่ฉันทำเครื่องหมายแล้วเจ้าจงเชื่อข้าลูดาร่านั่นเป็นเรื่องปกติอะไรก็เกิดขึ้นได้หลังจากนั้นตราบใดที่ใช้เวอร์ดาร่าอยู่ภายใต้ปีกของเราลูดาร่าก็ยังคิดกลยุทธ์ที่น่าสนใจบางอย่างที่เพียงพอที่จะชดเชยการร่วงโรยนี้แม้แต่ยุคแรกเริ่มหรือปีศาจต้นกำเนิดก็ยังยุ่งยากมากก็ไม่เหมาะสมกับมังกรเวอร์กินถ้าเธอต่อสู้แบบตัวต่อตัวมันก็จะมีปัญหามากถ้าเกิดพวกเขาทำเลอะเทอะในภายหลังดังนั้นถ้าพวกเขาไม่ฟังพวกเขาก็ควรจะทำความสะอาดด้วยกันแล้วต่อมาเวอร์กินก็คิดอีกว่าดูเหมือนว่าจะมีเรื่องอื่นๆที่อาจจะเป็นปัญหาได้ตราบใดที่ฉันเกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวก็ไม่เป็นอะไรเวอร์กินก็เต็มไปด้วยความมั่นใจมากการ warm up และวิธีเลือดของเจ้าพวกโง่นั้นล่ะคนที่ไม่เชื่อฟังลูดาร่ารวมตัวกันอย่างเย่อหยิ่งแม้ว่าพวกเขาจะมีเจตจำนงมากจนถึงตอนนี้พวกเขาสามารถไปได้ไกลเท่ากับจักรพรรดิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องตายแทนชายโง่ที่วางแผนการก่อรัฐประหารเวอร์กินก็พูดอย่างนั้นในขณะที่คิดอย่างนั้นแต่ลูดาร่าก็ได้ยิ้มและส่ายหัว จากนั้นคำตอบที่ไม่ได้คิดก็ออกมาจากปากของเขา ลูดาร่าก็พูดว่าอย่าฆ่าคนพวกนี้รักษาชีวิตเอาไว้พอดีเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าหืมน่าแปลกใจจริงๆฉันคิดว่าถ้าฉันอ่อนโยนเหมือนกับคุณฉันจะให้ความตายกับพวกเขาโดยที่ไม่เจ็บปวด แล้วต่อมาลูดาร่าก็พูดว่าไม่พวกเขามีความจำเป็นในแผนการของดัมลาด้าเพื่อที่จะได้รับความสนใจของกีต้องเริ่มการต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้งที่นี่นั่นก็คือสไตล์ของคอนโดความคิดที่จะฉวยโอกาสจากผู้ที่ทรยศเป็นสิ่งที่เวอร์กินคิดไม่ถึงเจ้าไม่ชอบเหรอมันเป็นความจริงที่ว่าแผนการของทัศยะแทบจะเรียกได้ว่ามีมนุษยธรรมแต่ความสมเหตุสมผลก็ไม่ต้องสงสัยเลยเวอร์กินก็พยักหน้าอย่างคลุมเครือให้กับลูดาร่าที่พูดอย่างนั้นไม่ว่าแผนการนี้จะโหดร้ายเพียงใดก็ไม่สำคัญสำหรับเวอร์กินเลยเธอแค่พยายามจะให้พวกเขาได้ลิ้มรสกับความโกรธของสวรรค์ด้วยมือของเธอเองเวอร์กินก็รักลูดาร่าแค่นั้นไม่ได้หมายความว่าเธอจะชอบมนุษย์คนอื่นด้วยพูดน้อยก็ไม่ได้น่าหยะแหยงหรือว่าเธอพยายามจะกำจัดพวกเขาเธอแค่ให้อภัยคนที่ทำเรื่องอย่างการทรยศลูดาร่าไม่ได้แล้วต่อมาเธอก็คิดในใจว่าเอาล่ะในเมื่อเขาสามารถช่วยลูดาร่าได้เราจะไว้ชีวิตเล็กๆของพวกเจ้ากันเถอะ หลังจากที่ยอมรับเช่นนั้นแล้วเวอร์กินก็ได้กระตุ้นให้เขาลงรายละเอียดเวอร์กินก็พูดว่าแผนการของคอนโดคืออะไรแล้วลูดาร่าก็พูดว่าเรื่องมันยาวสิ่งสำคัญก็คือต้องดูแผนการต่อสู้ปัจจุบันก่อนที่จะทำเมื่อได้ยินดังนั้นเวอร์กินก็เข้าใจเจตนาของลูดาร่าทันที แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าก็ใช่นะสิการต่อสู้สองด้านตอนนี้ไม่มีประโยชน์ พอได้ยินเช่นนั้นลูดาร่าก็พูดว่าถูกต้องดังนั้น ถอนการต่อสู้ออกก่อนและชะลอการโจมตีของจอมมารริมุรุตราบใดที่เธอและฉันสามารถเกลี้ยกล่อมให้เวเดล่ามาช่วยเราได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเผื่อมีใครเข้ามายุ่งกับมันให้นึกถึงกาดิมและพวกเขาในตอนนั้นก็พูดว่าขอผมให้หน่อยได้ไหมครับก็เป็นเรื่องปกติที่จะมาปราบกบฏแล้วไปจับคนแค้กันแค่ทำอย่างนั้นแล้วเธอก็จะสับสนกับกีการสนทนาก็ได้จบลงด้วยการสมรู้ร่วมคิดระหว่างทั้งสองคนแล้วต่อมาเวอร์กินก็ได้ลุกขึ้นยืนนี่เป็นเวลาของเธอที่จะเป็นจริงอีกครั้งแล้วหลังจากที่ผ่านไปหลายพันปีโศกนาฏกรรมที่เรียกว่าการล้างดอกบัวแดงก็จะจบลงด้วยเหตุนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทพักแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ